ในยุคโลกไร้พรมแดน การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและชีวิตวิถีใหม่ ได้สร้างความซับซ้อนทางสังคม และส่งผลให้เกิดการสร้างกลุ่มวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่ขับเน้นความหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรม อีกด้านหนึ่ง ปัจจัยอันหลากหลายในสังคมสมัยใหม่ ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำในมิติทางภาษาและวัฒนธรรม ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาวะทางสังคมที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกยุคหลังโควิด-19 ภาษาและวัฒนธรรมจึงเป็นหัวใจสำคัญในการประสานพลังขับเคลื่อนสังคมไทยและประชาคมอาเซียนให้มีความก้าวหน้า สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียหรือRILCAก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 ด้วยเป้าหมายในการส่งเสริมการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมของรัฐบาลกับกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ภายใต้พันธกิจของมหาวิทยาลัยมหิดลในการพัฒนาระบบสุขภาพและการให้บริการทางการแพทย์ ปัจจุบันสถาบันได้ขยายขอบเขตงานครอบคลุมกลุ่มวัฒนธรรมทางสังคมที่หลากหลายและเท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลก เป็นเวลากว่า 40 ปี ที่สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย ได้มุ่งมั่นสร้างผลงานวิจัย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม อันเกิดจากมิติภาษาวัฒนธรรม โดยวิธีวิทยาทางมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และการบูรณาการข้ามศาสตร์ รวมทั้งส่งเสริมโอกาสทางสังคมเศรษฐกิจ และสิทธิทางวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาสังคมไทย ให้เป็นสังคมอยู่ดีมีสุขตลอดมาสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มุ่งสร้างชื่อเสียง ยกระดับความเป็นนานาชาติ ผ่านกิจกรรมสำคัญในด้านต่างๆ และมีผลงานจนเป็นที่ประจักษ์ โครงการวิจัย The Patani Malay Thai Bilingual Education in Thailand's Deep South ดำเนินการโดยศูนย์ศึกษาและฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรม ในภาวะวิกฤต ภายใต้การนำของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.สุวิไล เปรมศรีรัตน์ ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติ ได้รับรางวัลยูเนสโก King Sejong Literacy Prize จากองค์กรยูเนสโก ในปี 2559 โดยได้รับการพิจารณาว่าเป็นนวัตกรรมแห่งการรู้หนังสือ นอกจากนี้ผลงานวิจัยของสถาบันยังได้รับการอ้างอิงจากองค์กรในระดับนานาชาติ เช่น ยูเนสโก ยูนิเซฟ Save the Children เป็นต้น และยังได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยในระดับนานาชาติ ได้แก่ทุนนิวตันฟันจากประเทศอังกฤษเพื่อสนับสนุนการทำวิจัยแบบเครือข่ายนานาชาติอย่างต่อเนื่อง บุคลากรของสถาบันได้รับการส่งเสริมให้ตีพิมพ์ผลงานในวารสารบนฐานข้อมูลสากลและได้รับการยอมรับระดับนานาชาติโดยได้รับการอ้างอิงเพิ่มสูงขึ้น โครงการการจัดการเรียนการสอนภาษาวัฒนธรรมไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติได้รับความนิยมและความเชื่อถือจากนักศึกษาจากประเทศจีนและประเทศอื่นๆส่งเสริมพันธกิจความเป็นนานาชาติของมหาวิทยาลัยมหิดลตามแนวทางการจัดลำดับมหาวิทยาลัยโลกสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมีเครือข่ายทางวิชาการในการดำเนินงานมุ่งสู่ความเป็นนานาชาติทั้งในภูมิภาคยุโรปและเอเชียที่ทำงานร่วมกันมายาวนานต่อเนื่องและมีการพัฒนาความร่วมมือใหม่ๆสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียให้ความสำคัญกับการมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมชุมชนและการพัฒนาประเทศซึ่งมีพื้นฐานจากการดำเนินงานวิจัยด้านภาษาวัฒนธรรมและพหุวัฒนธรรมที่สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาสังคมอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการได้ตรงจุดเป็นไปตามเป้าหมายยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์จากงานวิจัย ตลอดระยะเวลาเกือบ 50 ปี สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินงานวิจัยด้านภาษาและวัฒนธรรมเพื่อเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนและตอบสนองต่อปณิธานในการเป็นปัญญาของแผ่นดิน